ย่างสี่ขาแล้ว
จักหมาเด้เฮงได
มาเนี่ยเนาะ อันนี้เขาก็อยากใช้ประโยชน์อาจารย์ว่าปัญหานี้พาลูกวัดลูกศิษย์ลูกหามาขอปฏิบัติ
ต้องได้มันเทปูนหับแล้วนะ
อืม
มันต้องได้สักกัน
มันก็มึนที่มันก็มัน
บ่อย
บ่มาทำไรเลย
แล้วแกนะธรรมามาสร้างเขาไว้ว่า
ติดใจมาเอาคันที่มากก็ต้องนาที่เฝ้ามาเคลื่อนย้ายออกไปเพิ่นแต่เพิ่นทำข่าวกันบ่มากก็แสดงว่าต้องทุบเลย
ทุบเลยแหละนะ มันมีอันลึกลับกว่านั้นนี่ดอกเขาบ่ต้องรอ การเสียทำการอโหสิกรรมผมเสียการลงมามา
สร้างจกนั่นมันติดให้ ติดให้แล้วครับโอ๊บติดมัดคนนี้นะ
นักปันใดล่ะ
ก็บ่นักปานไหนเขาหักไปทิ่มฟังน้ำเลยแล้วเขาจุ่มขึ้นมาไว้ซื่อ
เออเด้อ
นั่นมันออกไปแล้วนะออกไปเลย
เอา
นาลาพูดออกไปข้างนอกคุณก็ได้คุณอะ ยิ่งคุณคุณคุณก็ได้คุณ เนี่ย
ครับ ต้องมีย่างอยู่ไหนนี่
เอา
ขับอยู่ก็ไปเอา
ขาพอดีติ
จักได้แต่ไม่มันใหญ่จ้อยไปไหมค่อยไปเบ็ดเจ้าลง
กูละกินละกินไป
เอากองเอากองไว้น้ำหนีก็ได้ยังจักอย่างจักอัน แล้วก็หึงกระไปแล้วบ่หมด
เอาลงไปกองนี่เลย
นี่แม่ที่น้ำข้าง
เอา เอาไปเจ้าออกไปหันมาเนี่ยมันสิกิ้วขึ้นไปที่เจ้า เออเอา นั่นแหละ พูดอะไร
ไป
มาแม่มาแม่มาแม่ฟังน่ะ มามาเลี้ยงรูปมาแม่เพิ่นสิเพิ่นมักมวนไปตลกอยู่ชั่วโมง เอาไม่ใหญ่อ่อนคือบ่มามือจังเสีย
ใช้ป่า
โอ้สั่งเด้เนาะ
ใช่ป่า
ตามปกติเขาธรรมดาเนี่ย
มีหยังบ่อยู่ในนี่แม่
บ่
มึงดูหามีค่ำ
ทันไหม
ทอง
รับบ่เฮดิ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ ก็เขาเอาพระธรรมเจ้าในห้องพระไตรสรณคมเขากบกา
พุทเท กายเยนะวาจายาวาเจตัส
กายนะวาจายวะเกตัสสัมวา
ตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหันตุอาจยันตา
เลย ตัดให้เนี่ย
บ่ได้ห้ามบ่ได้เรียกนิกายนั่นนิกายนี้ ท่านจะบ่ได้เรียกเลยขอได้เอาปฏิปทาหาคอได้
หากปฏิบัติตามไม่ได้หรือฝ่าฝืนต้องถูกดำเนิน
เพราะมันมองทางพระธรรมวินัยนั้นไม่ถูกต้องเพราะว่าการ เอาพระฤาษีที่เป็นธรรมนอกรีตเข้ามาหรือดาบทอื่นหรือ เจ้าหน้าที่อื่นเข้ามาก็ถือว่าเป็นการละเมิดในที่ปฏิบัติธรรมของพระก็คือที่นี่เป็นเสนาสนสถาน ก็คือจะประดิษฐานได้เฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติเท่านั้นแต่นี่ไม่ใช่จัดอยู่ในพุทธประวัติ ถ้าเกี่ยวกับพุทธประวัติจริงๆก็จะเป็นพราหมณ์ เนี่ยสิ่งนี้อาตมาก็เลยคิดว่า ถ้าประดิษฐานไว้เนี่ยมันจะเกิดความคลุมเครือแก่ประชาชน หาพระจะมารักษาไม่มีมันมีแต่พระทำลายออกสื่อออกทีวีทุกวัน เนี่ยมันก็ถ้าพระที่ท่านปฏิบัติดีอยู่แล้วก็ อนุโมทนากับท่านท่านก็ทำดีอยู่แล้วแต่ถ้าพระที่ไม่ดีอาตมาก็ไม่อยากจะให้ทำต่อไปก็อยากให้หยุดเพียงแค่นี้เพราะว่าเป็นการฝืนพระธรรมวินัย เราก็รู้อยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติมาเพียงสามสิ่งก็คือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทก็แค่นี้เองแต่พระไปเอาสิ่งเหล่านี้มามันก็ไม่สมควร
ครับ ใครมาสร้างไว้ครับ
ก็เป็นเจ้าวาด องค์ก่อนก่อนที่อาตมาจะเข้ามาอยู่ นะเขาก็นำเข้ามาซึ่งอาตมาก็มองว่าผิดพระธรรมวินัยอย่างร้ายแรงเพราะว่าพระเนี่ย เป็นคนนำเข้ามาซะเองก็รู้ๆว่าวินัยบัญญัติยังไงอยู่แล้วก็ยังฝ่าฝืน ก็เลยเป็นหนทางเสื่อมทีนี้มันจะสร้างความเข้าเขวให้กับประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะมาทำบุญจะมาอะไรมาท่องเที่ยวอะไร เขาก็จะไม่เข้าใจว่าชาวพุทธสอนกันอย่างนี้เหรอพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้เหรอมันก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่าสิ่งนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยสอน มีแต่สอนบอกว่าอย่าไปเอาธรรมนอกรีตเข้ามา เพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติให้เผยแผ่พระศาสนาไม่ใช่เอาธรรมนอกรีตมามอมเมาประชาชน มากูรีดนาทะเลียนมาหาเงินหาทอง นี่อาตมาก็บอกหลายสำนักเหมือนกันว่าถ้าจะหาเงินหาทองทำไมไม่ลาสิกขาออกไป ดีกว่าจะไปต้มตุนชาวบ้านเขาเอาสิ่งมามอมจิตใจเขาให้เขาหลงเชื่อแล้วก็เกิดความหวาดวิตกกลัวเขากลัวเขาวิตกเนี่ยเขาเป็นทุกข์นะ อาตมาก็ไม่ได้คิดแต่ไปล่วงเกินนะ ก็ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเกิดท่านจะเอาไปบูชาท่านก็ควรที่จะเอาไปภายในสามวัน แล้วมาถึงสามวันแล้วก็ไม่เห็นเอามาก็แสดงว่าไม่ติดใจที่จะเอาไปบูชาอาตมาก็จำเป็นต้องทำใน สิ่งที่จะทำลายไปคือต้องทำไปตามกระบวนการ เพราะว่าถ้าเกิดทำไว้ปล่อยไว้อย่างนี้มันก็ประชาชนก็ยังไม่เข้าใจดีเขายังกล่าวหาว่าอาตมาเนี่ย เป็นเจ้าลัทธิเป็นสืบสานเจ้าลัทธินำ อะไรจะมา หากินหาอะไรตามกระแสประตูน้ำพระราชดำริเนี่ยมันก็ ปฏิบัติมันก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ก็ยังติด ก็เป็นทุกข์นะพระปฏิบัติ ทั่วทั้งประเทศก็เป็นทุกข์ อาตมาก็มีคำตอบถ้าใครคิดว่าอาตมานี่จะ ลบหลู่หรือละลานอะไรกับ ตาวรรณวัตถุดังกล่าวเนี่ยอาตมาก็มีคำตอบสำหรับล้านคำถามก็อาจจะมีคำพีให้ล้านคำตอบ
ถือว่าเป็นครอบครองลัทธิเป็นเจ้าของลัทธิ ทำให้อาจารย์เกิดไม่ความ ไม่สบายใจ ก็เลยมีมติจากชาวบ้านขอมติชาวบ้านก็แจ้งเตือนไปแล้วแหละให้ใครต้องการเอาไปลูกศิษย์ลูกหาที่องค์กรนะ ที่เจ้าวาดองค์กรก็ไม่มีคนมาเอา